มีเรื่องเล่าไหมวันนี้ผมประเดิมไปแล้วหนึ่งเรื่อง เป็นไงครับพี่ต่ายสบายดีไหมครับยังเจออยู่ทุกวี่ทุกวันเนาะสัมผัสทุกวี่ทุกวันเนาะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอพี่อะครับไม่ค่อยได้เจอพี่นานๆทีถึง
หรอครับ
ได้เจอที
แต่สภาวะอย่างนี้คุณตรีก็ดีใจใช่ไหมอ่ะบอกก่อนคุณตรีเขามีฝาแฝดเสียชีวิตไปตั้งแต่เด็กหนึ่งคน แล้วก็คนที่มีแฝดที่เสียโดยมากจะผูกพันกัน จนบางคนก็เอาไปทำเป็นภาพยนตร์ แต่โดยมากพอผมดูภาพยนตร์ปุ๊บ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ต่างประเทศหรือไทย เขาจะออกแนวอิจฉาริษยา ตามแบบไม่พอใจที่อีกคนหนึ่งยังมีชีวิตอยู่คุณตีเคยดูไหม ถ้าเป็นผี
เคยได้ยินมาบ้าง
ทำไมเขาต้องสร้างแนวนั้นก็ไม่รู้ซึ่งผมก็คิดว่า เป็นพี่เป็นน้องแม้ตัวเองเสียชีวิตน่าจะชื่นชมยินดีกับน้องหรือพี่ที่รอดนะ แต่ในหนังก็จะบอกว่า คือเหมือนแค้นน่ะว่าทำไมฉันเป็นผีทำไมฉันตาย ทำไมแกไม่ตายทำไมไม่เป็นแกและฉันได้เกิด คอนเซปต์หนังจะเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่า ตัวผีก็อยากจะมาเกิดนั่นเองอยากจะมาเป็นคนไม่อยากเป็นผี อ่ะคุณตรีแล้ววันนี้มีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ฟังไหม
ก็ มีเรื่องที่ริมน้ำ
อ่ะเชิญเลยครับผม เรื่องริมน้ำนะครับผม
เป็นเรื่องที่คุณตาเนี่ยเล่าให้ฟัง
ที่กาญจนบุรีเหรอครับ
ใช่เป็นเรื่องที่คุณตาเล่าให้ฟัง
คุณตาเล่าให้ฟังนะครับผม
สมัยก่อนน่ะ <coughs> สมัยสักประมาณที่ว่าคุณตายังรุ่นๆอยู่อะเนาะ
ครับ
เขาเองอะก็จะมีแบบเป็นประเภทที่เรียกว่า มีบ้านอยู่ประมาณแบบริมแม่น้ำอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ซึ่ง แถวแถวริมแม่น้ำน่ะ แถวแถวริมแม่น้ำเนี่ยก็จะตามปกติแล้วบางทีบางครั้งอ่ะก็จะมีเรื่องของ ศพลอยมาบ้าง
อืม
มีการมีศพลอยมาบ้างอะไรประมาณเนี้ย คุณตาก็พูดขึ้นมาบอกว่าเอ็งเชื่อเรื่องผีไหม
อืม
เอ็งเชื่อเรื่องผีไหมเออกูไม่น่าถามคำพูดนี้มึงกับมึงเลยเนาะ
อืมตอนนั้นคุณตรีอายุเท่าไหร่
เออมึงก็ ที่เล่าให้ฟังก็ตอนที่คุณตาเล่าให้ฟังก็น่าจะประมาณสัก20ต้นๆแล้วแหละ
อืมเดี๋ยวขอถามหน่อย
20 ต้นๆแล้ว
อารมณ์คนมีตามีญาติผู้ใหญ่ยังอยู่นี่อบอุ่นดีใช่ไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นประเภทที่ว่าค่อนข้างที่จะหวงหลาน
อืมเคยแบบ
เพราะเราเป็นคนไทยเชื้อสายจีนไง
รำคาญไหมเคยรำคาญไหมว่าเอ้ยทำไมเราต้องมีตาด้วยเคยไหม
ไม่เคยนะ
คือที่ถามเพราะว่าชีวิตผมอะเติบโตมาเนี่ยผมไม่มีปู่ย่าตาทวดเลย
ไม่เคยนะเพราะเรา
ตายหมด นะครับผมเป็นลูกคนที่เก้า
ของเรานี่อยู่ครบ ก็จะมีทั้งอากง
อืม
อาม่า
อืม
อากงนะอาม่าอากุ้งอาโผอยู่กันครบ
โอ้เยอะดีต้องบอกว่าไม่ขาดแคลนความอบอุ่นเรื่องพวกบรรพบุรุษ
ก็ ไม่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 
แบบญาติผู้ใหญ่เลย
ไม่แต่ค่อนข้างที่จะหวง
อืมดีจัง
ประมาณนั้น ซึ่งเขาอะคุณตาก็จะมีอาชีพแบบว่าไปจับปลาจับอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือเป็นชาวประมงชาวประมงอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าบางทีบางครั้งเขาก็จะล่องเรือไปตามแม่นงแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
ซึ่ง ช่วงนั้นก็ไปประมาณช่วงประมาณที่คุณตาเล่าให้ฟังเนาะ
ครับ
เขาก็บอกว่ามันเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม อยู่แถวๆหลังวัดแต่คุณตาเองเขาก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก
อืม อืม
ในช่วงนั้นที่คุณตาเขา ยังเป็นเด็กรุ่นๆ
อืม
เขาก็ไปกับเพื่อนเขานี่แหละ เขาก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ถ้าได้ปลานะ
ครับ
ถ้าได้ปลาเนี่ยเขาก็บอกเออเขาจะไปให้คุณยายชวดเนี่ย ให้คุณยายช่วยก็คือพ่อแม่ของตาเนี่ยทำกับข้าวเลี้ยงคนในบ้านอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วก็อีกส่วนนึงก็จะเอาไปขาย
ครับ
แต่สิ่งที่ตาเจออะ คือมันหนักกว่านั้น คุณตาก็เห็นเป็นในขณะที่คุณตาเดิน อยู่ในเรือใช่ไหมใช่ไหมพี่คุณตาก็อยู่ในเรือใช่ไหมฮะ แล้วคุณตาเนี่ยก็ใช้เหมือนกับว่า ใช้ คุณตาเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าเขาเห็นบางสิ่งบางอย่างแต่ต้นไม้ที่เป็นตะคุ่มตะคุ่มอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีหัว
อืม
อยู่ตรงหลังวัด
อืม
แล้ว ตัวเขาค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
อืม
นี่คือสิ่งที่คุณตาเขาเจอ
อืม
คุณตาเขาบอกว่าบอกตามตรงแล้วว่าตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาคือเขาไม่กล้าไปหาปลาแถวนั้นอีกเลย
โอ้เห็นแบบสูงขึ้นสูงขึ้น แน่นอนว่า ถ้าตัวสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น ต้องกินนมเยอะแน่นอน ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เป็นเปรตใช่ไหมเป็นเปรต
ใช่ถูกต้องค่ะเป็น เป็นเปรตอยู่หลังวัดแล้วคุณตาก็รู้ด้วยว่าเป็นเปรตของใคร
โอ้แสดงว่า
ก็คือ
คุณตารู้จักสิว่าใครตายแล้วก็ไปเป็นเปรตใช่ไหม
ใช่แล้วก็อย่างก็คือคุณยายก็คือเป็นญาติผู้ใหญ่ที่คุณตาเคารพนับถือแต่ไม่ใช่เป็นเครือญาติกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนกับคนรู้จักกันอะไรประมาณเนี้ย ที่อยู่แถวๆบ้านคือเขาลุกที่วัด
อืม อืม เวรกรรมที่ไปเป็นเปรตนี่ คุณตาบอกไว้ว่า คนคนนี้ไปลุกพื้นที่วัดเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ
เรื่องอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะเรื่อง
้
อาจจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ ประมาณนั้น
คือจริงๆถ้าคุณตีจะเล่าให้น่ากลัวต้องแบบทิ้งช่วงหน่อย แล้วก็ทำเสียงเหมือนจะแบบให้ตกใจอ่ะเข้าใจไหมเช่น ระหว่างเดี๋ยวผมตัวอย่างให้ดูนะเผื่อคราวหน้าคุณตีมาใหม่ ระหว่างที่คุณตา กำลังหาปลาอยู่ ขณะนั้นเองอะไรประมาณนี้มันจะต้องมีเสียงดังเสียงเบา ก็เจอวิญญาณ เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอะไรอ่ะเข้าใจไหม แล้วมันก็สูงขึ้นอะไรประมาณนี้
อือฮึ
อันนี้เป็นการเล่าแบบ acting ครับมีเสียง
เดี๋ยวนะคะ
เน้นดังเบา
คือเดี๋ยวจะไป
เข้าใจใช่ไหมอย่างนี้บอกทุกคนก่อนว่าผมไม่ได้บ้านะผมเรียนดนตรีมานะ
ที่ ครับครับ
ผมจบปริญญาตรีด้านดนตรีเลยนะครับเปียโนนะครับ เรื่องของเสียงดังเบา การ อะไรน้ำส่งน้ำเสียงอะไรนี่ สบายมากทางดนตรีจะมีการเรียนไง กดให้ดังให้เบาค่อยๆดังค่อยๆเบาอะไรต่ออะไร จะมีศัพท์ทางดนตรีด้วย
เดี๋ยวนะคะพี่โชค พี่สะใภ้เรียกครับแค่นี้ก่อนแล้วกัน
ครับผมขอบคุณคุณตรีมากเดี๋ยวว่างๆเข้ามาใหม่นะครับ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  ก็ คือกับพระกับเจ้ากับวัด ขอเตือนทุกๆคนนะ ชีวิตผมก็เคยเกิดมาแล้วเจอเปรต เปรตจริงๆเห็นกับตา ถ้าใครมาโจมตีว่าผมโม้ ไม่เชื่ออะไรก็เรื่องของคุณแต่ว่าผมเห็นจริงๆนะ แต่ก็อยากจะบอกว่าเอ๊ะคนที่บอกว่าไม่เชื่อโม้แล้วเขาเคยเห็นไหม แล้วเขารู้ได้ยังไงว่าผมไม่เห็น ใช่ไหม ถ้าตัวเองบรรลุลึกซึ้งแจ่มแจ้ง คอยสรุปแต่ถ้ายังไม่รู้ตัวเองก็ยังไม่รู้มีไม่มีไม่เคยเห็นเหมือนกันแล้วคุณเป็นด่วนสรุปคนอื่นได้ไงว่าเขาไม่เห็นจริงไหม จริงไหมครับคุณป้อม
จริงค่ะพี่โชค
บางคนแบบอู้ไม่เชื่อหรอกไม่ต้องมาโม้เฮ้ย ตุดแล้วแกเคยเห็นไหมใช่ไหม เราลองไปถามเนี่ยพวกนี้จะบอกว่าฉันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
อืม
อ่ะแต่มาว่าคนอื่น ตัวเองยังไม่รู้เลยใช่ไหม เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นโดยมากเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นนอกจากอีกประเภทหนึ่งรู้มันรู้มั่วๆแล้วก็รู้ไม่จริง นึกว่าตัวเองบรรลุแล้วแล้วก็ยังไม่รู้
อืม
นะครับ คุณเมย์บอกจริงค่ะตอนเด็กก็เคยเห็นเปรตแล้วครับคุณเมย์
อืม
คุณเมย์ขึ้นมาคุยสักนิดก็ได้นะครับไม่สะดวกก็คุยเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับ มาค้าง เป็นเพื่อนผู้จัดก็ได้นะ เดี๋ยวพอมีคนมาเล่าเยอะเดี๋ยวใคร อะไรยังไงเดี๋ยวผมก็สลับลงสลับขึ้นเนี่ยแหละ คือผมจะเตือนว่า อย่าทำความชั่ว อ๋อคุณเมย์ไม่สบายครับผมก็ขอให้ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับผม
อืมป้อม
แล้วก็ขอให้ ยากินแล้วได้ผลนะครับถ้าไม่อยากกินยาก็ฟิตครับหักดิบขึ้นมาวิ่งมาอะไรต่ออะไร เสียงไม่มีโอ้เสียงหายนะหวัดลงคอนะครับ แนะนำตะขาบ5ตัวครับไปหาอมเลยนะดีมากเดี๋ยวหาย ผมเคยใช้แล้วดี ก็อย่างนี้นะ
ตะขาบห้าตัวมันเฟื่อนเฟื่อนนะ
แต่มันได้ผลนะมันเป็นสมุนไพรเยี่ยมเลยแหละได้ผลจริง
ยามันเฟื่อน ป้อมไปป้อมเจ็บคอป้อมก็ไปกินมันเฟื่อนเฟื่อน
ๆใช่ ในหมู่แม่ค้าอะไรต่ออะไรเขาแนะนำ เคยไปซื้อกระเพาะปลาแม่ค้าที่บิ๊กซีนครปฐมเขาก็เสียงไม่ค่อยมีผมก็แนะนำเขานะเขาก็ไปซื้อมากินเขาบอกโอ้ดีขึ้นเยอะเลยหาย
อืม อืมป้อมไปซื้อมาฟินแลนด์ด้วยซื้อมาที่ฟินแลนด์ด้วย
แล้วบางคนเขาก็แนะนำ อ๋อซื้อแบกกลับไปนะคุณป้อมซื้อไปเยอะไหม
ไม่เยอะค่ะพี่โชค
ครับผม
คือมันเฟื่อนๆกินไม่ค่อยโอเคแต่เขาบอกว่าถ้าอมไปแล้วมันจะช่วยเจ็บคอได้ดีมันก็โอเคอยู่แต่มันเฟื่อน
ใช่ มันทำให้เสียงไม่หายแล้วมันก็ฆ่าเชื้อโรคไง
ๆเนาะ
ดีมากเลย
อ่ะ
อ่ะคุยเรื่องอื่นเดี๋ยวตอสงสัย มาโปรโมทเลยเปล่า
อืม
ตะขาบ5ตัวโปรดมาเป็นสปอนเซอร์ช่องผมด้วยครับ
ผีตะขาบ
แก้หวัดแก้ไข้แก้เจ็บคอ
ผีตะขาบค่ะพี่โชค
ครับผมคุณเมย์เอาไว้หายแล้วมาได้ก็ขอเตือนเมื่อกี้ว่า
ผีตะขาบเนี่ย
อะไรที่เกี่ยวกับความชั่วความผิดความไม่ดีเกี่ยวกับวัดกับพระเจ้า กับพระยิ่งถ้าเป็นพระที่สุปฏิปันโนปฏิบัติดีอย่าไปปรามาสอย่าไป ดูหมิ่นดูแคลนอย่าไปตำหนิว่ากล่าวท่าน เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ ไปทำอะไรไม่ดี บาปกรรมเดี๋ยวอาจจะไปเป็นเปรตก็ได้ตายไปเป็นเปรตละยุ่งเลยนะ ก็ในโลกนี้คุณอาจจะเกิดมาตัวไม่สูงตัวเตี้ย ไม่ใช่อยากจะไปตัวสูงไปเป็นเปรตตัวสูงดีไม่ใช่นะ <laughs> สูงเกินต้นตาลละ เอาละเดี๋ยวไปเป็นผีจะตัวสูงกว่าใครเลย <laughs> อย่าไปอย่าไป อย่าไปเป็นเปรตมันไม่ดี นะครับ
เขาบอกว่าคนที่มันเป็นเปรตนี่มันขโมยของวัดอะพี่โชค ขโมยของ
เปรตมีหลายชนิดนะ แล้วก็กรรมการเป็นเปรตอะอย่างไอ้นี่ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับขโมยของวัดอันนั้นก็เป็นเปรตจำพวกหนึ่ง เปรตที่ด่าพ่อด่าแม่ ตบตีพ่อแม่อะไรเงี้ยนะ
อ๋อ ที่เขาบอกว่าปากจะเข้ารูเข็ม
ใช่อันนี้คือด่าพ่อแม่แล้วก็ตบตีพ่อแม่มือใหญ่เท่าใบตาลไงเคยได้ยินไหม
อืม
คุณ
เคยค่ะ
คุณป้อมอยากเห็นเปรตไหมครับ
ไม่อะค่ะ
ถ้าคุณป้อมอยากเห็นเปรตไปที่สุพรรณเลยครับ
อยู่อย่างนี้ อ๋อที่เป็นรูปปั้นใช่ป่ะ
วัดไผ่โลงควายใช่ไหมครับ
รถไฟลงวัว
<laughs>
รูปปั้นเยอะ เปรตเป็ดเยอะ
ที่นั่นก็มีความหลอนนะครับวัดไผ่ลงวัว
หลอนยังไงครับ
อืม
มันเคยมีคนไปแล้วก็ตามไปทำอะไรไม่ดีแบบว่าไปเซลฟี่หรืออะไรอย่างเงี้ย ประมาณว่า
ถ่ายรูปติด
ก็
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปทะลึ่งอะทะลึ่งแบบอุ๊ยใครอยากเป็นอะไรยาวก็ต้องแบบนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยพูดเล่นพูดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
กลับมาคืนนั้นนะผีมาเล่นงานเลย
อื
ลิ้นยาวไงเขาจะ
ม
อืมแบบว่าไปทะลึ่งอ่ะเออไปทะลึ่งกัน
แลบลิ้นยาว
เฮี้ยนนะวัดไผ่ลงวัวเฮี้ยนนะเพราะว่าหลวงพ่อ
อืม
อืม
ขอมท่านเล่น เล่นสายนี้โดยตรงเลย
ใช่ เขาบอกว่าเฮี้ยน จริง
อืม เอางี้ดีกว่า
คนที่เป็น ของ
ถ้าเกิดให้ทุกคนในเนี้ยที่มาฟังเนี่ย ตกดึกๆอ่ะ ไปนอนใกล้ๆที่เป็นรูปปั้นเปรตอ่ะจะกล้าไปนอนไหมคุณตั๊กกล้าไหม
ผีไม่กลัวกลัวยุง
เอามีมุ้งให้เรียบร้อย
กล้าครับกล้าถ้าไปนอนอย่างนั้นนะกล้า
เอ้ยแต่คุณตั๊กนี่ออกแนวหมอผีนะไม่ค่อยกลัวนะ
ไม่ค่อยกลัว
หมอผีฝรั่งเรื่องเอ็กโซซิสหมอผีเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืมเขาเรียกอะไรเหรอ
คุณป้อมรู้ไหมภาษาอังกฤษหมอผีเขาเรียกว่าอะไรผมดูนานแล้วลืมไปแล้ว ที่แบบพอเด็กคนนี้โดนผีเข้าใช่ไหม
อืม
พ่อแม่ว่าเดี๋ยวจะไปตาม
อืม
ผมจำได้สมัยนั้นเรื่องผีเรื่องนี้ออกช่อง7ใช่ไหมใช่ไหมคุณตั๊ก
โอ้โหไม่ทันผมไม่ทันเรื่องนี้ผมเกิดไม่ทัน
ไม่ทันเหมือนกัน
มีใครรุ่นผมไหมตอนนี้ผม 52อะ
โอ้ย
เรื่องนี้ตอนนั้นผมก็อยู่ประมาณม.ปลายนะ มันจะเป็นอย่างนี้อ่ะเล่าให้ฟังเล่าเรื่องผีฝรั่งให้ฟัง
อือฮะ
จะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เขาจู่ๆช่วงหนึ่งก็ตอนแรกก็เป็นครอบครัวที่มีความสุข แต่เดี๋ยวบอกกันว่าต้นเหตุผมจำไม่ได้ ไปเอาตุ๊กตาหรืออะไรมา หรือใครซื้อตุ๊กตามาให้ แต่ไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ย มันเป็นตุ๊กตาผีสิงอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วหลังจากนั้นเด็กคนนี้
อืม
ก็พ่อแม่ก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมหมกตัวอยู่แต่ในห้อง ก็จะไปแอบฟังแต่เข้าไปดูไม่ได้เพราะว่าห้องแบบปิดไว้ เด็กเนี้ยกำลังโตเป็นสาวแล้ว ก็ปรากฏว่าได้ยินเสียงพูดคุยก็งงว่าเอ๊ะพูดคุยอะไรกับใคร มันก็เหมือนมีตุ๊กตาเนี่ย คุณป้าต้อยรุ่นเดียวกัน ใช่ใช่ผมเกิด15ปีชวดผมเกิดพฤศจิกายนนะ ปลายปี ก็ปรากฏว่าอย่างนี้ปรากฏว่า ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณนี้เท่าที่สมองผมจำได้นะถ้าผิดขออภัย ก็คือจากเด็กเนี่ย ที่เป็นเด็กที่ร่าเริงแจ่มใส เปลี่ยนไปกลายเป็นเก็บตัวแล้วก็หมกอยู่แต่ในห้อง แล้วพอตอนกลางคืนเนี่ย ก็จะมีเสียงดังของโต๊ะเก้าอี้ อะไรต่ออะไรก็จะแบบโคมคามโคมคาม ตอนนี้พ่อแม่ก็เลยแบบเป็นทุกข์ว่าเอ๊ะทำไมลูกเปลี่ยนไป สุดท้าย ไปหาพวกหมอผีหรืออะไร หนังฝรั่ง
ผม ไปดูข้อมูลมา
ครับ
Exorcist
เอ็กโซซิสใช่บาทหลวงหาบาทหลวงมารักษา
ชื่อ Exorcist บัตรหลวง
มาปราบผี
อ่าฮะ
บาทหลวงก็มาท่องคาถามีไม้กางเขนมีน้ำมนต์
อ่าฮะ
แล้วก็แต่หนังฝรั่งมันแปลกอยู่อย่างว่า อย่างกับผีเนี่ยเป็นแผลผุพองนะเวลาน้ำมนต์ไปโดนเนี่ย มันจะเหมือนที่แอลกอฮอล์โดนแผลเปิดอะปุ๊ชเราไม่มีควันขึ้น แต่ว่าถ้าเราเป็นแผลเนี่ยมันมีแค่ฟองฟอดๆใช่ไหม มันไม่มีควัน แต่หนังผีฝรั่งมันจะมีควันด้วยพร้อมฟอง
อ้าวมันก็ออกแนวที่พี่โชคเคยเจอไงที่เป็นรอยมือไหม้ติดผ้าห่มไงฟันขึ้นเลยไง
เอ อไม่ เออใช่ใช่ เออพูดดีมากไอตอนนั้นน่ะผมยังไม่มีประสบการณ์เรื่องเนี้ยนะ ผมก็เคยคิดโอ้โห เฮ้ยหนังฝรั่งนี้มันจินตนาการโอเวอร์เกินไปเปล่าโอ้โหถึงขั้นมีควันน่ากลัวจัง แต่พอคุณตั๊กพูดเออจริง เออนี่ผมพูดแล้วผมขนลุกนะขนลุก เพราะว่า ถ้าผีที่มันเฮี้ยนมากๆเนี่ย มันมีแรงแห่งความอาฆาตอะ
จริงแหละมันโอเวอร์หมดเลยหนังฝรั่ง
นะ
อืม หนังฝรั่งมันโอเวอร์พี่โชค
เอาใช่ค่อนข้างจะเวอร์เยอะแต่เหนือสิ่งอื่นใด ในความโอเวอร์เหมือนหนังผีไทยหรืออะไรผมมองว่าบางครั้ง มันมีที่มาที่ไปนะจริงไหมคุณตั๊ก
ใช่ใช่
บางครั้งถ้ามันอาจจะเคยมีคนเคยเจอ และเขาก็ไปหาข้อมูลแต่ผมชอบอยู่อย่างว่าบางครั้งพวกหนังฝรั่งหรือหนังอะไรเนี่ย เขาจะ ในความเป็นนิสัยฝรั่งเขาจะหาข้อมูลเยอะ จริงไหมครับ แต่พอดูหนังไทยผู้กำกับหรืออะไรคนเขียนบท
ใช่ จน
ที่ตีบทเก่งๆตีบทแตกและหนังสุดยอดเขาก็จะหาข้อมูลเยอะละเอียดยิบ เพื่อเอามาเป็นข้อมูลในหนังใช่ไหมในละคร
ก็ฝรั่งเขาทดสอบว่าวิญญาณในร่างกายของมนุษย์เนี่ยมีน้ำหนักเท่าไหร่ 0.2 กรัม
อืม
วิญญาณมีน้ำหนัก 0.2 กรัม ที่ฝรั่งทดลองกันน่ะ นี่เรื่องที่ว่าวิทยาศาสตร์เลยนะ
อืม
ว่าคนเราตายไปแล้วเนี่ยมวลน้ำมวลอะไรเนี่ยเมื่อขาดวิญญาณจากร่างฟุบเนี่ยเขารู้เลยว่า
อืม
น้ำหนักหายไป 0.2 กรัมทันทีเลย
อืม
วิญญาณอะวิญญาณผีหนัก 0.2 กรัมแล้วก็ฝรั่งเขาบอกว่าผีหรือ
ไม่ว่าจะเป็นคนอ้วนหรือคนผอมนี่
เท่ากันหมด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 
อ้อเหรอ
เท่ากันหมด 0.2 กรัมวิญญาณ 0.2 กรัม
อืม
ผม แล้วผีที่มันเป็นพลังงานฝรั่งเขาบอกว่าวิญญาณก็คือพลังงานชนิดหนึ่งนะ
อืม
เป็นพลังงานชนิดหนึ่ง แต่มันไม่ได้อยู่ในตารางธาตุหรืออะไรเงี้ยเขายังไม่สามารถที่จะเอามาขึ้นตารางธาตุว่าเป็นธาตุอะไรธาตุอะไรอย่างนี้ไง
อืมถ้าทางวิทยาศาสตร์มันจะมีธาตุเหล็ก
มัน ใช่
ไอออน
ใช่มีทุกอย่างอ่ะ
ไฮโดรเจน
หก
ออกซิเจนใช่ไหมแมกนีเซียม
ใช่ ใช่
และอื่น
ใช่
ๆไอออน เป็นอยู่ในวิชาเคมี
อือฮะ มีทองคำมีเงินดีบุกแต่พูดง่ายๆตะกั่วสังกะสีทองแดง อะไรมีหมดอะ
อืม
แล้วในร่างกายเราก็ประกอบไปด้วยเหล็กประกอบไปด้วยอะไรอย่างนี้จริงๆนะ
อืม
ร่างกายของคนเราอ่ะก็มีธาตุเหล่านี้อยู่นะแม้แต่ทองคำในร่างกายของคนเราก็มี
ครับ อืม
ทุกคนมีทองคำเป็นส่วนประกอบแต่มันน้อยมากอ่ะ 0.003 อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นธาตุอ่ะมันก็มีธาตุพวกนี้อยู่ในร่างกายของเรา
ครับ
นั่นแหละ เหมือนบางคนก็มีทำงานเกี่ยวกับซ่อมทีวีมากอ่ะประหลอดก็ไปอยู่ในปอดอ่ะ ก็เป็นโรคปอดโรคอะไรที่พวกช่างซ่อมอะไรอย่างเงี้ยมันเข้าไปในร่างกายเราได้หมดอ่ะธาตุพวกเนี้ย
อืม อืม อ่ะเดี๋ยวจะไปวิทยาศาสตร์มากเกินคนจะเบื่อ คุยเรื่องผีเอ็กโซซิสต่อ
อ่าฮะ
แล้วก็ มันจะเป็นการปราบผีที่ผีตัวนี้มันเฮี้ยน แล้วมันเหมือนเป็นผีคนแก่ผู้หญิง เวลาที่มาเข้าร่างเด็กคนเนี้ย มันก็จะแบบว่า เด็กเนี้ยนอนนอนอยู่เนี่ยมันจะลอยได้ ลอยขึ้นจากเตียงหมายถึงว่าสมมตินอนบนเตียงมันจะลอยขึ้นไป แล้วมันก็ตกมาปาบ แล้วก็จะแบบมือเนี่ยจะเหมือนคนที่แบบบ้าคลั่งอ่ะเอามือกระแทกกระเทิกอะไรต่ออะไรแบบกระแทกเตียงกระแทกอะไร หัวก็จะกระแทกขาก็กระแทก คือพูดง่ายๆทำเสียงดัง แล้วก็ทำอันตรายให้ตัวเองให้แก่ร่างซึ่งโดนผีเข้า เรื่องนี้จะไปหนักไปในทางแบบโดนผีเข้า แล้วก็จะนั่งซึม ไม่พูดไม่จา หน้าตาขมึงทึงแต่มันน่ากลัวคือตอนที่ผีมาลงมาเข้าเนี่ย หน้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป เปลี่ยนแบบน่ากลัวเป็นแบบเปลี่ยนสภาพอะเป็นผีเป็นอะไรนะแต่พอผีออกก็จะกลับมาเป็นเหมือนเด็กสาวคนหนึ่ง นะครับเรื่องนี้จะเป็นลักษณะนี้ และตอนสุดท้ายถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะปราบผีไม่ได้ เด็กผู้หญิงคนนี้ ตาย นะถ้าจำไม่ผิดนะ
แต่หนังผีที่ผมดูแล้วผมไม่เคยลืมเลยนะพี่โชครู้ไหมว่าเรื่องอะไร
อย่าบอกว่าเรื่อง
ที่
หมายถึงหนังฝรั่งใช่ไหม
หนังไทยเราเนี่ยหนังไทยผมไม่เคยดูหนังผมไม่ชอบดูหนังฝรั่งผมชอบดูแต่หนังผีไทยที่ว่าชอบมากเลยชอบชอบมากไอ้เรื่องเนี้ย
ถ้าเกิดคนไทยไม่ลืม แม่นาคพระโขนงเนี่ยไม่ลืมแน่นอน
อันนั้นทุกคนแต่ว่ารู้จักไหมคุณยายวรนาถอะ
ช่องอะไรเจ็ด
ทายาทอสูร
อ๋อที่อภิรดีเล่นไป
อันนั้นรู้อีกคนหนึ่งที่ว่าเป็นจำชื่อดาราแต่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทายาทอสูรคนนี้เล่นไงพี่โชค
อีกคนหนึ่ง
ที่เล่น เรื่องไอ้เนี่ย ที่เขาเอา
ตา ตาโตโตอ่ะ
ที่มีงูกองกอยอะไรต่ออะไรใช่ไหม
หนังเล่น
ไม่ใช่ตะขาบตะขาบ
ตะขาบอ๋อตะขาบ
ขาบ ยายวรนาถ
เอาไม่ใช่อภิ
คุณยายว
อันนั้นยาย
รดีเหรอ
รนาถอ่ะ
ป้าต้อยบอกสินใจใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
สินใจสินใจเป่งพาณิชย์ใช่สินใจเป่งพาณิชย์ใช่ใช่โอ้โหพี่โชคตอนเด็กๆได้ดูนะโอ้โหโคตรชอบเลยอ่ะ
ไม่ใช่สินใจ อีกคนนึง อีกคนนึงถ้ายายวรนาถน่ะไม่ใช่สินใจค่ะ คนนี้จะน่ากลัว
โคตร
ที่เป็นคนแก่ๆป่ะ
คือคนคุณยายวรนาถนี่คือสินใจแต่เขาไปรับมาจากคนแก่คนหนึ่งที่ว่าอยู่มา700
ที่เขา
ปีอ่ะในหนังอะนะ
อืม
ไม่ใช่ค่ะสินใจ
ที่อยู่มา
สินใจยังเล่นไม่ค่อยน่ากลัวเท่าคนนี้
อ๋อมีอีกคนหนึ่งอีกเหรอครับ
เดี๋ยวนึกชื่อไม่ออกนึกชื่อไม่ออกเดี๋ยวก่อน
อ่ะเอาเป็นว่าคุณป้อม search Google เลยอย่าเล่าให้คนสงสัยแล้วก็เดี๋ยวนอนไม่หลับกันยุ่งไง ต้องรับผิดชอบด้วยนะไอ้นี่ใครมาดูช่องผมนะพูดเรื่องอะไรแล้วจำไม่ได้อะไร
เขาจะเล่นหนังดีมากเลยพี่โชค
search อากูด่วน
อ่า
ไม่งั้นทุกคนมันใครวะมันใครวะ นอนไปเดี๋ยว <laughs> นอนไม่หลับ
มันน่ากลัวตรงที่ว่าคนเรานี่สามารถเอาวิญญาณเข้ามาเลี้ยงเป็นภูตเป็นปีศาจอะไรอย่างเงี้ยหยุดเลี้ยงตัวเองให้ไม่มีแก่เลยอ่ะให้อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อความเป้าหมาย concept ผีตนนี้ก็คือต้องการอยู่เป็นอมตะเป็นสาวพันปีถูกต้องไหม
ใช่ใช่
ตอนที่ผมจำได้เรื่องนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ สาว2,000 ปีอ่ะ
โอ้โหพันปีน้อยไป2,000 ปีเลยอะผมให้3,000เลย
สาว <laughs> สาว2,000 ปี นั่นน่ะแต่น่ากลัวน่ากลัวที่เอาตะโอ้ยมัน ลี้ลับ อ่ะคุณสุรสิทธิ์จะเล่าเรื่องตะขาบละชอบเรื่องตะขาบคุณสุรสิทธิ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
มีเรื่องผีจะเล่าใช่ไหมครับวันนี้คุณสุรสิทธิ์
อันนี้ EP 2
อ่ะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอบันทึกใหม่นะไปเผยแพร่